อัปเดตดีล NVIDIA ซื้อ ARM หลังจากล่มไปแล้วนะครับ CEO บอกว่าไม่เป็นไร เรายังมี license หรือลิขสิทธิ์ในการผลิต CPU ชนิด ARM อีก 20 ปี ผมไม่ได้อ่านข่าวอัปเดตให้คุณผู้ชมนะครับ จริงๆ เรื่องของการที่ NVIDIA ไปติดต่อซื้อ ARM เนี่ยนะฮะ มีมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็ใช้เวลาในการเจรจารวมไปถึงมีคนคัดค้านประท้วงเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ดีลเนี่ยเพิ่งมาล่มอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้เองนะครับ วันล่าสุดก็คือ 21 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ คุณเจนเซ่นหวง CEO ของ NVIDIA นะครับได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ในงานแถลงข่าวผลประกอบการไตรมาส 4 ของปี 2021 นะครับ ว่าการที่บริษัท NVIDIA ไม่สามารถซื้อ ARM Corporation ได้นะครับ ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการพัฒนา CPU ของบริษัท เพราะว่าจริงๆแล้ว NVIDIA เนี่ย ยังมี license ที่จะผลิต chipset ที่เป็นสถาปัตยกรรม ARM นะครับได้อีกถึง 20 ปีนะครับ อันนี้คือ license ที่เขาซื้อไว้กับ ARM อยู่แล้วนะครับ หลายคนอาจจะจำไม่ได้ว่า NVIDIA จริงๆ ก็เคยทำ CPU ARM อยู่แล้ว นั่นก็คือ NVIDIA Tegra K1 ที่เคยใส่ในเครื่องเป็นเกมพกพา <laughs> ผมจำไม่ได้ยี่ห้ออะไรอ่ะขอโทษนะฮะจำไม่ได้จริงๆ Tegra K1 แล้วไม่ได้สานต่อกับโปรเจกต์นี้ครับ ไม่ได้มี Tegra K1 หรือ K2 รุ่นใหม่ออกมานะครับ หลังจากนั้น NVIDIA ก็เบนเข็มตัวเองไปครับ ไปทำ CPU ชนิดอื่นนะครับ เริ่มไปทำชิป ARM สำหรับ รถยนต์ไร้คนขับแทนนะครับ มีออกมา 2 รุ่น นั่นก็คือตัว Tegra Xavier ออกมาในปี 2018 แล้วก็ Tegra Orin ในปี 2019 มีข่าวว่า BMW จะซื้อไปใช้ Ford จะซื้อไปใช้ สุดท้าย ชิป 2 ตัวนี้ก็ดูเหมือนเงียบๆไป เพราะว่า ทั้งค่าย BMW และค่าย Ford ก็ยังไม่เห็นมีอะไรออกมาบอกว่าเป็นชิปจาก NVIDIA นะครับ คือ NVIDIA เนี่ยวิสัยทัศน์เขาจากวันนี้ไปนะครับ จากปี 2022 เนี่ยเขาตั้งใจจะไม่ได้เป็นผู้ผลิตการ์ดจออย่างเดียวแล้วนะครับ เขาตั้งใจที่จะเป็นผู้ผลิต CPU จะเป็นผู้ผลิตรายใหม่ ขึ้นมาแข่งกับผู้ผลิตรายเดิมที่มีอยู่ในโลกนี้อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น TSMC Samsung Qualcomm Intel นะครับ แล้วเขาก็จะมาเป็นคู่แข่งอีกรายหนึ่งนะครับ ซึ่งแผนการใหญ่ขั้นถัดไปของ NVIDIA คือ CPU ตัวที่ใช้ codename ที่ชื่อว่า Grace นะครับ ตัวนี้จะเป็น CPU ใช้สำหรับเซิร์ฟเวอร์หรือใช้สำหรับซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะครับ ตั้งใจว่าจะยึดครองตลาดนี้นะครับ บุกตลาดนี้อย่างจริงจังในปี 2023 เป็นต้นไป ทั้งหมดนี้ถือเป็นแค่จุดเริ่มต้นการเข้าสู่ตลาด CPU อย่างจริงจังนะครับ สิ่งที่ NVIDIA สูญเสียจากการซื้อบริษัท ARM ไม่ได้ ซึ่งตอนที่ซื้อเนี่ยโอ้โหหลายหน่วยงานนะมีหน่วยงานภาครัฐด้วยที่ออกมาคัดค้านนะครับกังวลเรื่องของการผูกขาด รวมไปถึงบริษัทเอกชนเยอะแยะมากมายที่รู้สึกว่าไม่เห็นด้วย ถ้า NVIDIA ได้ ARM ไปเนี่ย NVIDIA จะสยายปีก แล้วก็แบบว่าสามารถ มีกำลังหนาแน่นที่สุดนะฮะ NVIDIA ซื้อ ARM ไม่ได้ ไม่ใช่ว่า NVIDIA จะผลิต CPU ชนิด ARM ไม่ได้ เขายังมี license อยู่ แต่สิ่งที่เขาเสียไปคือ เขาจะไม่สามารถไปขาย license นี้หรือได้เงินจาก license นี้ จากการเป็นเจ้าของ ARM ไง มันเหมือนซื้อทั้งตลาดแล้วไปเก็บค่าแผงกับพ่อค้าแม่ค้าอยู่ในตลาดนั้นได้อีก ซึ่งอันนั้นน่ะเป็นเงินมหาศาลยิ่งกว่าไปผลิตชิปขายอีกนะครับ อันนั้นคือ NVIDIA เหมือนกับออกมาแก้เขินนะบอกว่าเราไม่เป็นไรหรอกก็ยังผลิตขายได้ จริง ๆ คุณไม่ได้อยากผลิตขายหรอก คุณอยากเป็นเจ้ามือแล้วก็เก็บตงทั้งหมดเองมากกว่านะครับ แต่พอเสียสิ่งนี้ไปก็ไม่เป็นไร ก็ทำขายก็ได้ ก็ไปเป็นคู่แข่งคนอื่นก็ได้ ว่ากันอีกทีหนึ่งรอดูครับว่า NVIDIA จะเติบโตในอุตสาหกรรม CPU ชิปเซ็ตได้หรือไม่ รอดูครับ
ล้ำหน้าโชว์